ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับผู้ให้บริการทางการเงินออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่ 3 โดยยกระดับมาตรการเดิมให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นจากวิกฤตโควิด-19 นายรณดล นุ่มนนท์ รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านรายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิดว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระลอก 3 ส่งผลให้ลูกหนี้รายย่อยยังคงได้รับผลกระทบในวงกว้าง ธปท.จึงหารือร่วมกับผู้ให้บริการทางการเงินต่างๆ ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่ 3 ด้วยการยกระดับมาตรการเดิมให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้น และช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนได้อย่างเหมาะสม ซึ่งจะครอบคลุมสินเชื่อ 4 ประเภทได้แก่ บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน โดยลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบสามารถแจ้งความประสงค์รับความช่วยเหลือได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ผ่านช่องทางต่างๆของผู้ให้บริการทางการเงิน
ลูกหนี้เนี่ยมีผลกระทบไม่เท่ากัน บางคนถึงก็ตกงานก็ขาดรายได้ไปเลย บางคนก็อาจจะยังมีรายได้บางส่วน แต่ก็คงจะมีอุปสรรคในการจะชำระหนี้ทั้งก้อน บางคนก็อาจจะยังสามารถที่จะชำระหนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในมาตรการที่เราจะออกในวันจันทร์นี้เนี่ยก็อยากจะทำให้มันตอบสนองกับลูกหนี้ที่ยืดหยุ่นขึ้น มีทางเลือกให้กับลูกหนี้มากขึ้น ที่จะทำให้ผลกระทบเนี่ยมันบรรเทาลง แล้วก็หวังว่าเมื่อมีการเปิดประเทศเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกหนี้เหล่านี้เนี่ยผ่านพ้นเรื่องของภาระหนี้ได้ มาตรการเนี่ยก็จะเป็นมาตรการทางเลือกที่ลูกหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยสามารถที่จะพิจารณาช่วยกันนะครับ
รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวด้วยว่าสำหรับลูกหนี้ที่ยังมีศักยภาพจ่ายได้ธปท.ขอให้ชำระหนี้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการพักชำระหนี้เป็นเพียงการชะลอเท่านั้น โดยในระยะถัดไปธปท.จะออกมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกหนี้ที่ชำระหนี้ได้ตรงด้วย